สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ วันที่ 11 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม นะสำหรับดาวโจนส์นะ ดาวโจนส์ มาสักทีเนาะ3ตัวบน 134 2 ตัวล่าง 39 นะ มาสักที ก็เป็นตัวกัน 3993 นะ ได้อยู่เนาะเป็นตัวกันนะ ฟันเลขนะ ฟันไม่ถูกเลยนะ ฟัน 0ฟัน 0 มา 9 นะ นะเข้าแล้วก็ขอให้เข้าต่อเนื่องแล้วกันเนาะก็มาตามกันต่อ หุ้นดาวโจนส์นะครับ เด่นวันนี้ก็จะเป็นเลข 7 นะ นี่แหละ 7 กับ 6 นะ 73 74 79 63 64 69 นะครับ การ 71 61 70 นะ แล้วก็ 72 ละกัน เน้นที่ 7 แล้วกันนะ ตัวฟันนะครับเป็นเลข 7 ตัวเน้นก็จะมี 73 74 79 แล้วก็ 63 นะครับ หุ้นดาวโจนส์นะครับ เลข 2 ตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นเลข 3 ตัวนะครับ 3ตัวนะครับ734 739 731 749 741แล้วก็791นี่แหละวันนี้ดาวโจนส์นะขอให้มา ขอให้เข้าต่อเนื่องเนาะ ขอให้มานะงวดนี้ ฝากกดไลค์ <coughs> ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ